NEMO NEMO มันมีภาคสอง ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ NEMO NEMO ปลาเล็กหัวใจโตโตโดนก๊อปโดนเลียนแบบหรือว่า mockbuster นั่นแหละไอ้หนังเกรด C เกรด D เกรด E เกรด F นั่นนะนะนะหรือว่าหนังล้อเลียนนั่นแหละอืมมาคลิปนี้เป็นคลิป อี พี สองนะครับใครที่ยังไม่เคยดู อี พี แรกก็ไม่ต้องไปดูก็ได้ อี พี แรกนี่ขายของอย่างเดียวเลยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำการ์ตูนสำหรับเด็กสักเรื่องนึงเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะต้องน่ารักใช่ไหมขนาด Ugly Doll ที่ชื่อบอกว่าน่าเกลียดมันยังน่ารักเลยแต่อันนี้ดิ ตัว มันเออเออโอ้บางคนอาจจะน่ารักไงเอาเป็นว่าเราไปพูดถึงประเด็นนี้ก็แล้วกันเนาะไปเนื้อเรื่องของ Fishtales สองมันเป็นอย่างงี้ อืม ชอบลายเส้นนี้จังเลย มีปลากระเบนน้อยอยู่ตัวหนึ่งที่หลงทาง <laughs> ตามหลักสูตรของการเรียนแบบ NEMO นะครับอย่างน้อยๆต้องมีอะไรสักอย่างที่หลงทางหรือหายไปนะคือไอ้ปลากระเบนตัวนี้หลงทางแล้วก็ไปเจอกับแมวน้ำพี่ครับพี่ครับคือบ้านผมน่ะอยู่ในเรือที่จมอ่ะเออเรือจมอ่ะบ้านผมคุณแมวน้ำรู้บ้างไหมครับว่าบ้านผมอยู่ไหนอ่ะเออเออเออฉันก็บอกนายไม่ได้หรอกนะแต่แต่ตอนเนี้ยอากาศฉันกำลังจะหมดฉันกำลังจะตายฉันไปละว้าวตัดภาพไปเห็นปลาน้อยกำลังนอนอยู่แล้วก็ตื่นขึ้นมาฮะ
ฮ่าฮ่าหนู หนูฝันร้าย หนูฝันว่าหนูหลงทางไปไหนไม่รู้ น่ากลัวมากเลยนี่
หลังจากนั้นปลาน้อยก็เล่าเรื่องราวให้กับครอบครัวฟังนะครับว่าฝันว่าหลงทางเจอฉลามนู่นนี่นั่นพ่อก็บอกว่า <laughs> ไม่ต้องไปกลัวไปอย่าลืมสิพ่อสอนอะไรเอาไว้ถ้าเจอฉลามน่ากลัวให้พูดคำนี้ใส่มัน เออนั่นแหละคำนั้นอะตัดฉากไปแบบว่องไวนี่คลิปนี้พิเศษหน่อยผมทำแผนที่เอาไว้ด้วยเตือนสตินะจะได้ไม่ลืมฉากอะไรนะปุ๊บอยู่บ้านปุ๊บเดินทางจ้าฟืบไปถึงโรงเรียนไปโรงเรียนปุ๊บเจอฉลามฉลามเป็นคนสอนหนังสือนะครับเป็นฉลามที่เด็กๆนับถือแล้วกันประมาณนี้ฉลามก็บอกเด็กๆว่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงนี้เสียงนี้ไม่น่าเข้าเหลือเสียงแล้วเนี่ย
โอ้โห ฮะ ฮะฮะวันนี้นะนะก็จะมีเรื่องราวมาสอนเด็กๆนะเออก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการไปทัศนศึกษาก็แล้วกัน วันนี้ไปทัศนศึกษากัน เออ ไปทัศนศึกษากันที่เรือที่มันจมนะโอเคนะไปกันโว้
ในตอนที่ครูฉลามกับเด็กนักเรียนกำลังจะไปที่เรือจมนะครับก็จะมีแบบครูฝึกสอนเข้ามาแบบเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่คือครูฝึกสอนมาใหม่นะจะมาฝึกสอนเป็นแมวน้ำด้วยความที่การ์ตูนเรื่องเนี่ยเป็นการ์ตูนสำหรับการศึกษานะ <laughs> จะมีฉากแนะนำตัวให้กับครูฝึกสอนนะครับว่าแบบฉันชื่ออะไรฉันเป็นตัวอะไรนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแต่มันจะมีอันที่ผมรู้สึกชอบใจอยู่ประมาณ สองสาม อันนะอันแรกก็อันนี้ครูแมวน้ำเขาถามปลาปักเป้าว่าเธอเธอเธอสามารถคลานบนบกได้หรือเปล่า คือครูแมวน้ำถามปลาว่าคลานบนบกได้ไหมปลาเขาก็ตอบไปด้วยความใส่ซื่อนะแบบ
อ่าหนูทำไม่ได้แต่หนูสามารถพองลมได้ก่อนแหลมๆได้ <laughs> และคุณครูอ่ะคุณครูสามารถอยู่ในน้ำตลอดไปแบบหนูได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้หรอกคุณครูมันไม่ได้เรื่อง <laughs> อยู่ในน้ำไม่ได้หรอกว่า <laughs> ขอโทษครับครู
อันที่วานแนะนำตัวก็ชอบวานจะบอกว่าฮะฉันน่ะไม่ใช่ปลาแต่ฉันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่อยากจะโม้อย่าให้เห็นใครเรียกฉันว่าปลาวาฬนะเพราะฉันคือวาฬคุณครูฉลามก็บอกว่าโอ้วาฬเหรอวาฬดีดีวาฬเป็นสิ่งที่ดีมากเต่าก็บอกว่าอย่าเห็นใครเรียกฉันว่าปลาเต่านะเพราะฉันคือสัตว์เลื้อยคลาน คุณครูปลาฉลามก็บอกว่าโอ้เต่าเหรอเต่าโอ้โอ้ดีดีเต่าเป็นสัตว์ที่ดีแล้วก็โอ้โอ้ม้าน้ำเหรอม้าน้ำเป็นสัตว์ที่ดีโอ้ปลากระเบนปลากระเบนเป็นสัตว์ที่ดีโอ้แองเกอร์แองเกอร์เป็นสัตว์ที่ดีโอ้โอ้เป็นสัตว์ที่ดี คือเป็นคุณครูที่ support ทุกคนจริงๆและการแนะนำตัวของปลาตัวสุดท้ายนี่ผมรู้สึกนี่กระเทือนใจสุดละคือตอนที่ผมดูผมอยากรู้มาตั้งนานแล้วว่าไอ้ปลาตัวนี้มันคือปลาพันธุ์อะไรนะจะได้พูดถูกตอนที่เขาแนะนำตัวเขาจะบอกประมาณว่า
อาฉันคือปลาพาสเทลที่มีดวงตากลมโตเหมือนปลาทอง
ปลาพาสเทลที่มีดวงตากลมโตเหมือนปลาทองอะไรคือปลาพาสเทลผมก็ Google ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรนะแต่ปลาทองนะมีแน่นอนเนี่ยไอ้ปลาที่มันน่ากลัวน่ากลัวตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้ปลากระทงนะเอาเฮ้ยแย่ละแค่ท่อนแรกๆกินไปสี่นาทีละหลังๆผมขอเร่งสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
หลังจากนี้จะมีปลาโลมามานะเป็นปลาโลมาเป็นแบบวิทยากรแนะนำที่เที่ยวนู่นนี่นั่นเขาก็เล่าแล้วเล่าถึงทะเลนู่นนี่นั่นทะเลน่ะมีสัตว์ประหลาดนะรู้ยังเด็กๆไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันน่ากลัวมากเลยมันชอบกินปลาทุกปลาไม่ว่าจะเป็นปลาใหญ่ปลาเล็กปลายิงปลาโหยอ่ะกินหมดนะเอาจริงๆนะ
หลังจากนี้กลุ่มเด็กและคุณครูก็ไปถึงเรือที่จมนะครับพอไปถึงเรือที่จมปุ๊บไอ้ปลาวาฬกับปลาประหลาดเนี่ยจะแยกตัวออกมาปุ๊บแยกตัวออกมาเจอสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดวิ่งมาเลยวิ่งมาแบบ <laughs> มันมันร้องมันร้องประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปลาวาฬกับปลาประหลาดเจออย่างนี้เข้าไปให้ทำยังไงหนีสิหนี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 ไปถ้ำนี่ผ่านไปอีกตอนหนึ่งแล้วพอไปถึงถ้ำปุ๊บก็จะเจอเพื่อนใหม่นะครับเป็นปลากระเบนที่หลงทางอะก็คุยกันหน่อยนี่นั่นว่ายน้ำว่ายน้ำไปเรื่อยๆโอ้โหแย่ละเจอฉลามนะที่มีเสียงร้องที่น่ากลัวด้วย
โอ้
อ่าจัดว่าน่ากลัวจริงๆปลาฉลามสีชมพูก็บอกกับเด็กๆนะครับว่า
โอ้มีแต่พวกของน่ากิน
พวกเธอสามตัวโชคดีนะที่ฉันแบบเจ็บฟันน่ะเลยยังไม่อยากกินน่ะ
อาคุณฉลามเจ็บฟันอยู่ให้พวกหนูช่วยอะไรไหมคะ
เอาแล้วฉลามสีชมพูก็เริ่มแรปด่าแล้ว
โอ้
โอ้พวกแกมันปลาเล็กส่วนฉันปลาใหญ่ไม่อยากจะโม้แต่ฉันนั้นเก่งแถวปากไข่อะไรวะเนี่ยไม่ข้ามดีกว่าเอาเป็นว่าขอรวบรัดตัดตอนกลุ่มเด็กกับปลาฉลามก็แบบตีสนิทกันได้นะครับว่าแบบเอออย่าฉันรักษาฟันคุณให้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นนะเออปุ๊บแล้วบอกฉันขอผ่านทางไปได้ไหมฉลามก็บอกเด็กๆว่าเออเออถ้าถ้าผ่านทางไปเนี่ยอันตรายนะมันมีฉลามจัดปาร์ตี้เฟิร์นฟันโฟกันอยู่แล้วพวกนั้นมันคงไม่แบบใจดีเหมือนฉันน่ะกลุ่มเด็กก็เลยว่ายว่ายกลับไปในถ้ำนะครับไปเจอสัตว์ประหลาดใหม่ปุ๊บเจอสัตว์ประหลาดปุ๊บฉลามมาไอ้ฉลามสีชมพูว่ายมาอ๋อไอ้ตัวนี้มันเป็นเพื่อนกันน่ะถ้าให้อาหารเขาอ่ะเขาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเราอะไรประมาณนี้เอาคำสอนใหม่สำหรับเด็กๆถ้าคุณเจอสัตว์อันตรายที่น่ากลัวให้ให้อาหารมันมันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเราอย่าจะไปเชื่อนะแต่ถ้าเป็นประเด็นที่แบบเอออย่ากลัวสัตว์จากหน้าตาที่รูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดเออก็ก็พอได้พอได้ละมั้งเออคำคำไปเลยพอเด็กผ่านปลาสัตว์ประหลาดไปปุ๊บว่ายออกถ้ำเอ้าหลงทางแล้วสิว่ายมาตั้งไกลกว่าจะเจอถ้ำเนี่ยแล้วเราจะกลับไปหาเรือที่จมยังไงอ่ะอุ๊ยนั่นมันซาดีน ไม่คุ้นสักนิดปลาซาดีนบอกทางที่ว่ายเป็นรูปนะครับ <laughs> ไอ้พวกกลุ่มปลาก็ถามอ่าคุณพวกคุณรู้ไหมครับว่าจะไปหาเรือที่จมยังไงอ่ะคือพวกหนูหลงทางอ่ะปลาซาดีนก็เริ่มพลังแล้วฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้าเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมเอ้ากลุ่มเด็กปลาได้เวลาใช้จินตนาการละกล่องสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเป็น square square SpongeBob SquarePants ไม่ไม่น่าเกี่ยวอ๋อตลาดเหลี่ยมจัดนี่เองอ่าอ๋อนึกออกแล้วตลาดเหลี่ยมจัดที่แบบปลาชอบไปว่ายกันเยอะๆใช่ไหมโอเคโอเคโอเคไปตลาดเหลี่ยมจัดกันแล้วเราจะไปทางไหนอ่ะ อ๋อไม่ไม่บอกบอกบอกแค่ไปตลาดเฉยๆใช่ไหมโอเคก็ได้ก็ได้ว่ายว่ายมัวไปว่ายมัวไปเจอปูปูก็บอกโอ้โหถ้าอยากไปตลาดเหลี่ยมจัดแล้วก็นะก็ดูถ้ำตรงนู้นน่ะเออแต่มันอันตรายนะในถ้ำมันมีปลาอันตรายอยู่สองตัวมันเป็นพวกปลากระดูกอะนะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเข้าไปก็ระวังระวังหน่อยนะปลาพวกนี้มันดุเอากลุ่มเด็กเดินทางต่อเดินทางเข้าถ้ำเดินทางเข้าถ้ำเจอปลากระดูกถามปลากระดูกพวกคุณจะกินพวกเราไหม ปลากระดูกก็บอกว่าเออไม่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 กินนะแต่พวกแกต้องตอบคำถามฉันให้ได้เตรียมตัวคิดให้ดีฉันจะถามแล้วนะ อะไรเอ่ยน่ากลัวกว่าฉลามมีกลมๆสองลูกและหัวสีชมพู เออมันน่าน่าจะยากไปเอาคำถามอื่นก็ได้สมภพเป็นเด็กผู้ชายที่ดีสมภพขอตังค์แม่มายี่สิบบาทเอาตังค์ไปซื้อไอศครีมสิบบาทแม่ถามสมภพว่าตังค์อยู่ไหนสมภพควรตอบว่าอะไร
อาสมภพก็ควรตอบแม่ว่าอาตังตะตังอยู่ภาคใต้
เย้รู้คำตอบได้ยังไงวันนี้เอาเป็นว่าคำถามขออีกอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันอันนี้ยากๆและสัตว์ประหลาดทะเลชอบกินอะไรอ๋ออ๋อชอบกินขี้ฟันอ๋อถูกถูกถูกคือในตอนที่ฉลามสีชมพูบอกให้ให้อาหารไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วบอกมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับคือไอ้ฉลามสีชมพูมันให้สัตว์ประหลาดนั่นน่ะมากินขี้ฟันมันที่มันแบบปวดฟันนะไม่สิกระดูกเออกระดูกมันติดฟันของฉลามเลยเจ็บฟันและไอ้ปลานั่นน่ะก็มาช่วยแทะขี้ฟันแทะกระดูกให้ให้หายเจ็บฟันอะไรประมาณนี้มันเลยตอบว่าชอบกินขี้ฟันและถูกต้องโอเคออกทำได้ ออกถ้ำไปปุ๊บเจอแมวน้ำตัวเหลืองตัวแรกนะครับที่แบบจะขาดอากาศหายใจนะตอนนี้อากาศเต็มปอดแล้วลงมาบอกเออโทษเมื่อกี้โทษทีนะที่ฉันไปหายใจนะเออครั้งนี้จะนำทางดีๆแล้วไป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 ปุ๊บไปถึงตลาดเหลี่ยมจัดไปถึงตลาดเหลี่ยมจัดเจอพรรคพวกโอ้โหเจอกันจนได้ ลืมอีกประเด็นหนึ่งปลาปลาวาฬอ่ะมันจะมีประเด็นที่ปลาวาฬพยายามปล่อยโซน่าหาเพื่อนๆเอ้ย ปลาวาฬมันไม่ใช่ปลาต้องเรียกว่าวาฬเออจะมีประเด็นที่วาฬเขาเพิ่งสอนแล้วเนี่ยวาฬอ่ะวาฬจะปล่อยโซน่าพยายามหาเพื่อนนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อ่ะว่ายๆมั่วๆเดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละโอเคจบเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเฮ้ยเอาจริงๆมันแอบมีนะคือที่ผมสังเกตอ่ะไอ้ปลาทุกตัวที่เป็นตัวร้ายจะถูกใส่ร้ายมาโดยตลอดเลยว่าแบบเออปลาพวกนั้นมันอันตรายปลาตัวนั้นมันระวังนะปลาพวกนั้นมันดุร้ายปลาตัวนั้นมันกินปลาด้วยกันนะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นคำสอนของเรื่องนี้ก็คือสิบปากว่าไม่เท่าคุณตาเห็นเพราะชิมฟงไฟถังชิมฝังไฟเชื่อจงเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดจงเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อดาวดวงจันทร์ไปถึงดวงจันทร์แต่อยู่ท่ามกลางดวงดาวโอ้ยวันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wonder how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.